สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาลง Ultimate Red Zone Super Dragon Ball Hero นะ มันก็มีอยู่ด่าน 3 กับด่าน 6อะนะ ผมก็คงลงรวดเดียวหมดเลยแล้วนะ ถ้ามันไม่ต้องลงหลายตานะ ถ้าเกิดว่ามันต้องลงหลายตาเพราะพลาดหรืออะไรนี่ก็คงจะต้องลงแยกกันนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะขนาดนั้นนะ แน่นอนว่า Support Memory ของผมนี่เตรียมพร้อมมา แบบพร้อมลงหลายตาก็ยังพอได้อยู่นะ ทีมที่ผมจะใช้นี่ ไม่ใช่แบบนี้ เดี๋ยว ฮีโร่ หามา แล้วก็ใช้ตัว UR เท่านั้นด้วย ร่างก่อนหน้านี้ไม่จำเป็นแล้วมันไม่มี LR หรอก โบรี่ บาดอกกับโกฮัง โอเค ครบแล้ว ผมก็ให้เวจิโต้เป็นลีดเลยนะ เพราะมันนำได้ดีสุดนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าทำไมมันถึงไม่นำ 200% นะครับ คือทุกตัวเนี่ยก็เป็น crossover ใช่ไหมล่ะ ฮะ เนี่ย crossover เนี่ยมันก็ติดใน Dragon Ball Hero ทุกตัวนะ แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง ไอ้พวกผู้นำที่นำได้ 200% อย่างตัวแบบนี้ คือมีทั้งเวจิโต้ทั้งไอ้ตัวอะไรนั่นนั่นแหละ แล้วมันไม่นำ 200% นะ ผมก็เลยต้องใช้ไอ้เวจิโต้ร่างลิงนี่แทนนะครับ support item ก็ support item ที่ดีที่สุดของเกมนะ วิสนะ 500 กว่านี้ผมไปเก็บมายังไงวะ เหมือนไปซื้อรายวันมาเนี่ย โอเค auto map ก็พอแล้ว auto battle ไม่แน่ใจว่าจะผ่านนะ สู้กับแชมเบอร์สินะ ไอตัวที่เวจิโต้ <laughs> มาโดนเกง เวจิโต้กระจอกกระโหลกกะลาทั้งสองภาคมาโดนเกง เพื่อไว้บทลูกน้องที่สุดท้ายก็โดนกดบทด้วยจีเลนต่อยหน้า นะแค่จีเลนต่อยก็ล้มได้แล้ว เวจิโต้นี่สู้ซะแบบโอ้โหเดือดมาก เหมือนมันเก่ง นี่แท้เวจิโต้ในนั้นโคตรอ่อนกะโหลกกะลากิ๊กก๊อกนะ ไม่ต้องใส่ใจภาคฮีโร่มากนะ มันก็แค่ทำอะไรมาดูแบบนะ ไอ้ค่าพลังตัวละครนี่คือดูไม่น่าใส่ใจเลยอ่ะ มันก็แค่ทำฉากต่อสู้มาดีแอนิเมชันอะไรแบบนั้น นอกจากนั้นก็ไม่ต้องไปหวังพึ่ง ไม่ต้องไปหวังอะไรมันเลยนะ เวจิโต้ตี phase แรกร่วงง่ายๆเลย มามันมีกี่ phase ละเนี่ย อันนี้ phase 2แล้วก็โบลี่ไม่ค่อยถึกเท่าไหร่แฮะ เอาบาดอกอยู่ด้านหน้าจะดีไหมเนี่ย แต่ผมกลัวมันโดน damage เยอะนะ เอานี้ไป แล้วบาดอกก็เก็บไปเข้าหน้านั้น อันนี้คือมันตีหมู่เลยเหรอเนี่ย ตีหมู่หลายทีด้วยนะ โกหังรับไหว บาดอกแพ้สีโดนไปเกือบแสน โบลี่ชนะสีแต่ก็โดนไปตั้ง 50,000 เพราะว่ามัน Defense น้อยเกินอ้าวโกฮังโดนเต็มๆเลยไหมตายเข้าหน้า ปั๊บ ติดตันด้วยโดนลดพลังตีอีกโอ้ยบาดอกโดนเป็นแสนเลยทีนี้โบลี่โดนต้อง70,000ได้นี่มันบอลมัน stack พลังโจมตีแล้วป้องกันหรือไงมันตีแรงขึ้นนี่ มัน stack พลังโจมตีด้วยอ๋อมันแบบมีเพิ่มพลังโจมตีด้วยอะไรเว นี่มันจะ <laughs> โหดแบบน่ารำคาญอะไรขนาดนั้นเอ้ยโบลี่ตีไปตั้งขนาดนั้นแล้วล่วงเฮ้อ เดี๋ยวนะโบลี่ตีนี่ไม่ติดคีย์เลยเหรออ่ะยังไงก็ตีได้ประมาณเกินครึ่งแล้ว น่าจะมี phase ถัดไปอยู่นะเนี่ยอ่ะโบลี่หลบได้นะโอ้โหค่อยคุ้มหน่อยที่อุตส่าห์ใส่อะไรให้มันหลบได้บ้างอ่ะพวกนี้ก็หลบได้ มาที่ location นี้ก็มีโบลี่แล้ว active skill ทำงานได้ด้วยเนี่ยจะว่าไปผมไม่ได้เปิดนี่หว่า เดี๋ยวเปิด แอนิเมชันไว้ก่อน ผมไม่ได้เปิดแอนิเมชันเลย ช่างมัน เวจิโต้นั้นตีก่อนแล้วก็เวจิโต้นี้ตีตามจากนั้นก็โบลี่ และสุดท้ายโบลี่ก็ไม่ได้ลิงก์กับโบลี่อะเนี่ยแต่เวจิโต้มันมีตั้ง3ตัวไงแบบมินโต้ลิงธรรมดา2ตัว แล้วก็เวจิโต้ลิงฟู limit break อะไรนี่ตัวหนึ่ง โบลี่ทนไหวอยู่เนาะโบลี่ใหม่นี่ทนไหวอยู่พวกนี้นี่ตัวใหม่ไงทนไหวอะโถตัวปีที่แล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะทนไหวแค่ไหนแต่ที่รู้เวจิต้าผมเคยโดนตีดักไปเป็นแสนอยู่ ก็เลยไม่เล่นเลยไอ้ด่านบ้า โคตรจะยากนะถ้าจะผ่านแบบนั้นอะใส่ ไหนๆก็ใส่ item มาแล้วกดไปเลย จะดูสักหน่อยเนาะว่ามันจะทน อะไรมาได้แค่ไหนแบบ item แล้วนะ ถ้ามันโดนแรงนี่ <laughs> จะผ่านไหมเลยนะ แต่ผมว่าด่านนี้มันก็คงไม่ได้ ยากกว่าด่านอันที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาในปีนี้หรอกเวจิโต้สวนไม้ตาย <laughs> สวนไม้ตายโห สวนไม้ตายแบบล้านเดียวนี่คือดูเบาไปเลยนะ มา2.6 ล้านโอ้ย damage ก็คงต้องพึ่งเวจิโต้ตัวใหม่แต่ว่าความเป็นผู้นำที่ มันเป็นผู้นำที่ดีไม่ได้ในตอนนี้ด้วยสาเหตุบางอย่างมันนำได้แค่ 170% นะไม่รู้ว่าเกม bug หรือว่าอะไรนะ stat หายไปได้เป็นหมื่นเลยนะไอ้ขาดไปตั้ง 10% น่ะ แบบขาดไป 30% จาก 200% น่ะใช้ตัวนี้นำก็นำได้ 180% กันเองนะ อ่ะไหนๆก็ไหนเลย อ่ะกดเลย ไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์มาขนาดนี้นะ ปรับต่อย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 รัวๆเตรียมตัวรับมือเตะด้วย ถึงเวลาจบแกแล้วฟันโอ้เกือบ10 ล้าน แต่ตัวนี้มันไม่ stack พลังป้องกันเลยนะ ตัวที่ แบบเพิ่มพลังป้องกันเวลาตีนี่มัน มีแค่ไม่กี่ตัวเอง ไอตัวนี้มันมี skill เพิ่มพลังป้องกันก็จริงนะ แต่ว่ามันไม่ได้โจมตีไม้ตายแล้วเพิ่มพลังป้องกันเรื่อยๆนะ ตีติดคีหลังจาก active skill ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เรียบร้อย ก็อย่าอัพคีอย่างเดียวนะ ไม่คุ้มหรอกตัวนี้ ตัวนี้มัน มี passive เพิ่มคีอยู่แล้วนะ ความสามารถมันเพิ่มคีราวๆ 40-60% นะ โอกาสติดคีอ่ะ ไม่ใช่เพิ่มคีแบบค่าคีไปยิงไม้ตายนะ หมายถึงเพิ่มโอกาสติดคีนะ ถ้าเกิดว่าทำให้ท่านผู้ชมเข้าใจผิดก็ขออภัยด้วยนะ คือผมพูดง่ายไปไง นี่ก็โหลดนานอยู่พอตัวเนี่ย โอเค ไม่มีแดนแดนดังอยู่พื้นหลังเลย อ่ะ ก็จะใช้ทีมนั้นแหละ มาลองด่านนี้ต่อเลย อันนี้อะไรวะลิง แก๊งฟิวชั่น ผมไม่รู้นะว่ามันจะยากขนาดไหนนะ แต่เอาเป็นว่าผมใช้ support memory ที่มันฟื้นเลือดได้อย่างอันนี้ไว้ก่อนเลยแล้วกัน เฮ้เวจิโต้ ทำไมเองไม่นำให้มันได้วะ ผมไม่รู้นะว่าเกม bug หรือว่าอะไรอะ แต่ผมมั่นใจมากๆว่ามันเป็นเกม bug อะ ไม่งั้นมันนำ 200% ในทีมแบบนี้ไปแล้ว เพราะว่ามันนำไอ้ตัวใหม่ เวจิโต้กับไอ้ตัวอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ มันนำ 170% เหมือนกัน เหมือนจะเป็นไซย่าหน้ากากนะ แล้วมันจะ buff อีก 30% ถ้าเกิดว่าเป็น crossover ซึ่งมันไม่ buff อีก 30% ให้ ผมนี่งงเลย ทีมมันก็เป็นดราก้อนบอลฮีโร่คือมันมา crossover หมดแล้วแหละ ตามหลักแล้วเท่าที่ผมจำได้ผมควรใช้ item ใน phase 2มั้ง หลบได้อีก ไม่แปลกใจหรอกที่จะมีคนอัพหลบมาตัวแบบนี้มันไม่ถึกมากไงตอนผมมาแรกๆขนาดมีความสามารถในการเพิ่มพลังป้องกันนะ ลง Legend of Goku นี่ตัวโคตร โคตาระอภิมหาบางได้เลยนะ โดนเข้ามาเป็นแสนนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมนี่ไม่กด item อะไรช่วยมันรับ damage ไม่ว่าจะเป็นลด damage หรือเพิ่มพลังป้องกันนี่แตกเอาแล้วนี่ <laughs> โดนทีแรกดับเลยอ่ะ บาดอกเอ้ย ถ้าผมกด item ตอนนี้มันจะไปรอดไหม ผมจะมีเวลาราวๆ4 turn นะ ถ้าเกิดว่ากด item ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ แล้ว <sighs> เฮ้จะผ่านไหมเนี่ย และคือผมต้องเปลี่ยนมาแบบนี้ทุกครั้งด้วยอ่ะ น่ารำคาญจริงๆ มันเป็นเพราะผมใช้ตัวแบบนี้มันเลยผ่านยากไง ผมบอกแล้วว่าความเก่งของมันอยู่ระดับไหน ดังนั้นผมจะไม่บ่นให้มันมากจะดีกว่ามั้งเนี่ย เคยบอกไปแล้วว่ามันเก่งระดับไหน ดังนั้นท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอยู่ๆก็ปิวนะ เนี่ยเลือดไม่ถึง 700,000 ด้วยซ้ำเนี่ยนำไม่ถึง7อะไรวะ 200% เนี่ย มันควรจะถึง 700,000 ไหมนะ ไม่น่าถึง 700,000 อยู่ดีนะ ถ้าได้ 200% ทั้งทีมเนี่ย บาดอกนี่ defense 300,000 แล้วนะ ยังโดน ตั้ง ขนาดนั้นแปลว่ามันตีเข้ามาเป็นล้านนะเนี่ย อ่ะ บาดอก บาดอกอยู่นี่นี่หว่า เมื่อกี้มันเวจิโต้เข้าไปตี <laughs> จำผิดเองอีกแย่มาก เรียกชื่อผิดเฉยเลยนะครับ อ่ะ เวจิโต้ตีไป ยืนแทงด้านหน้าชนะสีแบบนี้ไหวนะ บาดอกตีแล้ว เฮ้ย ไอตัวนี้มันกันไม้ตายไม่ได้นี่หว่า แบบเราไม่สามารถ skill ไม้ตายหรือ stun มันได้เลย ไอพวกด่านบ้านี่ ทำสรรหาทำให้มันยากจริงๆ ก็พอเข้าใจว่ามันไม่ควรจะผ่านแบบง่ายๆชิวๆแบบ เอาตัวอะไรไปก็ผ่านได้แทบจะหมดแหละ แต่มันก็ควรจะมีระดับความยากที่จำกัดไม่ให้เกินไปอยู่นะ อ่ะโบลี่ทนไหวแล้วไอ้บาดอกนี่ ตุยได้ไง <laughs> มันมี defense เยอะกว่าโบลี่อีกนะ โบลี่ทำอะไรได้เนี่ย อ๋อ stack พลังโจมตี stack เพิ่มพลังโจมตี เท่าไหร่เนี่ย เพิ่มพลังโจมตีมากๆ แต่ว่าเพิ่มพลังป้องกันนิดเดียว แล้วก็เราลด stat ศัตรูไม่ได้นะ ลดค่าพลังอะไรของศัตรูไม่ได้นะ แล้วโบลี่จะมา location นี้ ดังนั้นเวจิโต้มายืนข้างหน้าแล้วกัน ยังไงก็ควรเอาเวจิโต้ยืนข้างหน้าอยู่แล้วแหละ นี่ก็โกฮังเอานี่ไป แต่ถ้าให้ผมพูดจริงๆนะตัว EZA ส่วนใหญ่อะถ้าไม่นับเรื่องการเป็นผู้นำนะ ความสามารถส่วนใหญ่มันจะไม่ดีกว่าตัวในปัจจุบันนะ แบบตัวที่เพิ่งออกใหม่ในช่วงที่มัน EZA อะ เพราะว่ามันเป็นการตลาดเขาอะนะ ท่านผู้ชมลองคิดภาพว่าท่านผู้ชมมีตัวเก่าแล้วมันได้ EZA อะ แล้วมันเก่งกว่าตัวกาชาเลยอะ แล้ว เราจะมีความอยากสุ่มตัวใหม่แค่ไหนกันนะ ในเมื่อตัวเก่าที่เรามีอยู่แล้วมันก็เก่งกว่า แถม เราก็สามารถมีตัวที่มีชื่อเหมือนตัวใหม่นั่นอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำมาย้อมแมวได้ นี่ หมดเวลาเล่นกันแล้ว เปิดตัวอย่างเท่นะครับ แต่ผมยังไม่กด active นะ เดี๋ยว ไม่ดีหรอก ตอนนี้ไม่ดี อ่ะ บาดอกเมื่อกี้ทำไมเองตุยได้ฮะ เวจิโต้นี่มี passive หรือ skill ลด damage นะ เป็น ไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเล่นกับ crossover หรืออะไรไหมนะ แต่มันลด damage แน่ๆ 40% นะ แล้วมันก็มีบวกค่าพลังโจมตีป้องกันหรือไงนี่แหละตาม ดราก้อนบอลฮีโร่หรืออะไรสักอย่างด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีดราก้อนบอลฮีโร่หรือ crossover หรือกับอะไรกันแน่นะ ขี้เกียจอ่าน ขี้ <laughs> เกียจอ่านนะครับง่ายๆ เฮ้ยเวจิโต้โดนล็อกไม่นะ เฮ้ย โอ้ อุตส่าห์จะโวลี่มาลิงกัน ไอ้บ้า โหดร้าย เนี่ยในแมวบูทาวิดาวไซยันวอลเล็กมีใช่ไหม เนี่ย ลิงกันได้พอดีหมดเลยไหม โอ้ <laughs> วู ด่านอื่นผมจะไปเอา Dragon Ball Hero ไปเล่นสักแค่ไหนเถอะมีแต่ด่าน crossover ที่ผมจะได้เอาไปเล่นพวก EZA crossover อะไรต่างๆนานาที่มันจำกัดประเภทตัวละครให้เล่นประเภท crossover หรือประเภท Dragon Ball Hero ถึงจะได้ลด damage ที่ได้รับและอื่นๆอีกมากมายนะครับตามเงื่อนไขของด่านมันนะส่วนใหญ่เป็นลด damage แล้วก็ตัวละครพวกนั้นจะไม่สามารถโดนลด damage ในการโจมตีบอสของด่านได้ แบบ มันจะมีพวกตัวหลายๆตัวที่มันสามารถทำ damage เวอร์ๆได้ในเกมแล้วถ้าท่านผู้ชมเอาตัวนั้นไปนกลูกแก้วยิงบอสตุยตุยตุยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ตัวกาชาหรือตัวแคทต่างๆที่เกมอุตส่าห์ทำมาใหม่ นี่ไปลง EZA เสมอไปแล้วไงมันก็เลยต้องทำแบบนั้นนะ โอ้โหโบลี่ตี3 ล้านปะติดคีน่ะ แต่ก็เพิ่มพลังป้องกันมาคิดว่าน่าจะทนไหวอยู่นะอ่ะนี่วีจิโต้จัดการ เตรียมรับมือการโจมตีถัดไปซะ ตาสีฟ้าเหรอเดี๋ยวนะวีจิโต้ดวงตาสีฟ้าเหรอ ก็ ตัดกับสี ร่างมันดีหรอกสีออร่ามันเป็นสีแบบนี้ไงแต่ผมรู้สึกแปลกๆอยู่นะ เฮ้เอาวีจิโต้มา2ตัวก็คงจะทำให้ผ่านด่านนี้ด้วยการชนะสีง่ายขึ้นนะแต่การไม่เอาสีเหลืองมาเลยนี่มันก็ยากหน่อยนะยังไงผมก็คงมีสีเหลืองอยู่ตัวนึงอยู่แล้วแต่ถ้าท่านผู้ชมจะลงด่านนี้ผมก็ คงบอกได้ว่ามัน คงมีความยากระดับหนึ่งนะถ้าท่านผู้ชมไม่ได้มีแบบตัว Dragon Ball Hero ของปีนี้เลยอ่ะแบบจะใช้ตัวเก่าลงหมดเลยมันก็คงยากระดับหนึ่งอะนะ ก็ผ่านได้แล้วตี11ล้านเลยนะ ทำเป็นเล่นไป ก็ตีแรงใช้ได้นะครับสำหรับตัวที่ผมมีนะแหมสมกับที่ผมอุตส่าห์เปิดมันมาจริงๆนะผ่านง่ายมากๆ ก็ใช้เวลาปั้นตัวพวกนี้นี่ผมก็ใช้เวลาราวๆสัปดาห์หนึ่งได้มั้ง แบบปั้นแบบลิงก์ไม่ตันด้วยนะให้ลงด่านไปเก็บลิงก์เก็บเวลไปรวดเดียวแล้วก็ ด่านเก็บเหรียญนี่ผมก็ทำนอกจากที่ลงคลิปไปก็มีแค่ไปเล่นด้วยทีมอื่นๆปล่อย auto ไปอ่ะเพราะผมไม่อยาก auto ด้วยทีม Dragon Ball Hero ที่จะเก็บลิงก์มากกว่า แบบด่านเก็บเหรียญมันไม่ได้คุ้มค่ากับการใช้ auto เก็บลิงก์นะ พวกด่านเก็บเหรียญต่างๆเนี่ย ถ้าเก็บลิงก์ยังไง quest ก็ดีกว่านะก็ในคลิปนี้ก็คงจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ